ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนและยินดีต้อนรับเข้าสู่การเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นต่างๆ โดยพวกเราทีมงาน MotoRival กันอีกครั้งนะครับ ในส่วนของวันนี้เราก็จะยังคงอยู่กับการเปรียบเทียบสเปคทางเทคนิคของตัวรถ Honda CBR 150R รุ่นปี 2021 โฉมล่าสุดที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปในประเทศอินโดนีเซียเมื่อไม่กี่วันก่อนกันอีกครั้ง ซึ่งเพื่อนๆสามารถคลิกชมรายละเอียดของมันได้ที่ตัว i ด้านขวาบนตรงนี้ ส่วนคู่เทียบของมันก็คือเจ้า Yamaha YZF-R15 ที่เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะอยากให้เรานำข้อมูลของมันมาเปรียบเทียบกันสักที โดยรายละเอียดต่างๆ จะเป็นอย่างไรบ้างเรามาเริ่มกันเลยที่ในส่วนของเครื่องยนต์ ซึ่งรถทั้งสองคันนี้เนี่ยต่างก็จะใช้เครื่องยนต์บล็อกสูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำ 4 วาล์วเหมือนกันทั้งคู่ โดยในฝั่งของ CBR 150R เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft และมีความจุอยู่ที่ 149.16 cc ส่วน YZF-R15 แม้จะเป็นเครื่องยนต์แบบแคมเดี่ยว Single Overhead Camshaft แต่ก็มีระบบวาล์วแปรผัน VVA มาช่วยทำงานด้วย และไม่เพียงเท่านั้นความจุของเครื่องยนต์จริงๆเนี่ยก็ยังมากกว่าคู่แข่งอีกเล็กน้อยนะครับ เพราะจะอยู่ที่ 155.1 cc ดังนั้นพอเรามาพูดต่อกันในเรื่องของตัวเลขกำลังสูงสุด เครื่องยนต์ของ YZF-R15 จึงสามารถทำแรงม้าได้มากถึง 19.04 HP ที่ 10,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดอีก 14.7 นิวตันเมตรที่ 8,500 รอบต่อนาที ซึ่งนั่นถือว่ามากกว่า CBR 150R อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าฝ่ายหลังเนี่ยจะสามารถทำกำลังสูงสุดได้แค่เพียง 17.1 HP ที่ 9,000 รอบต่อนาทีเท่านั้น น้อยกว่าประมาณเกือบๆ 2 ตัว แรงบิดสูงสุดเองก็อยู่ที่ 13.7 นิวตันเมตรที่ 7,000 รอบต่อนาที ซึ่งถือว่าน้อยกว่าคู่แข่งไปอีก 1 นิวตันเมตร ด้านระบบส่งกำลัง ในที่สุดทาง Honda ก็ได้มีการอัปเกรดชิ้นส่วนตรงนี้ให้ CBR 150R มีสเปคเทียบเท่ากับ YZF-R15 สักที นั่นก็คือเป็นชุดเกียร์แบบ 6 สปีดที่มีระบบคลัตช์แบบ slipper clutch มาให้เหมือนกันสักที รวมถึงในฝั่งระบบกันสะเทือนเอง ตัวรถ CBR 150R ก็ได้มีการปรับมาใช้ชุดโช้คอัพตะเกียบคู่หัวกลับด้านหน้าแล้วเช่นกัน แต่ในส่วนของระบบกันสะเทือนด้านหลังแม้จะเป็นแบบโช้คเดี่ยวสามารถปรับ preload ได้เหมือนกัน และมีชุดกระเดื่องทดแรงมาให้เหมือนกัน ตัวสวิงอาร์มหลังของ CBR 150R กลับจะยังคงเป็นแบบสวิงอาร์มแขนคู่เหล็กกล่องเหมือนเดิมเท่านั้น ไม่ได้ปรับไปใช้ทรงปีกนกคว่ำที่ดูสปอร์ตกว่าเหมือนตัว YZF-R15 แต่อย่างใด ด้านชุดล้อก็แน่นอนว่า sport bike ทั้งสองคันนี้เนี่ยจะใช้ชุดล้ออัลลอยขอบ 17 นิ้วเหมือนกันทั้งคู่ และด้านหน้าก็จะรัดด้วยยางไซส์เดียวกัน นั่นก็คือไซส์100/80-17 แต่ในส่วนของยางหลังตัว CBR 150R กลับจะรัดด้วยยางไซส์ 130/70-17 เท่านั้น ขณะที่ YZF-R15 จะรัดด้วยยางไซส์ใหญ่กว่า นั่นก็คือขนาด 140/70-17 หรือก็คือเพิ่มมาอีก 1 เบอร์นั่นเอง ด้านระบบเบรกในภาพรวมทั้ง CBR 150R และ YZF R15 ก็จะใช้ลักษณะชิ้นส่วนที่คล้ายๆกันนะครับ นั่นก็คือเป็นแบบดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับชุด floating mount caliper 2 ลูกสูบทางด้านหน้า และดิสเดี่ยวทำงานร่วมกับ floating mount caliper 1 ลูกสูบทางด้านหลัง แต่ในขณะที่ขนาดจานเบรกของ YZF R15 จะใหญ่กว่า CBR 150R ทั้งในส่วนของด้านหน้า 282 มิลลิเมตรต่อ 276 มิลลิเมตรและด้านหลัง 240 มิลลิเมตรต่อ 220 มิลลิเมตรแต่ในทางกลับกันในเรื่องของระบบความปลอดภัยตัว CBR 150R จะมีรุ่นที่มีออปชั่นเสริมเป็นระบบ ABS ติดตั้งมาให้ด้วย ไม่เหมือนกับ YZF R15 ที่ไม่มีออปชั่นดังกล่าวมาให้ลูกค้าได้เลือกซื้อเลย เนื่องจากผู้บริหารมองว่ามันยังไม่จำเป็น ด้านในส่วนของชุดเฟรม YZF R15 ก็จะยังยืนยันด้วยชุดเฟรมแบบเดิมของพวกเขาที่ถนัดกันดีนะครับ นั่นก็คือชุดเฟรมโครงเหล็กแบบ Delta Box ขณะที่ฝั่ง CBR 150R หลังจากยกเลิกการผลิตตัว CBR 150R โฉมหัวฉีดตัวแรกไป มันก็ถูกปรับมาใช้ชุดเฟรมแบบโครงเหล็กถักเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ภาพของความสปอร์ตเท่า แต่อย่างน้อยมันก็ช่วยในเรื่องของความกระทัดรัดที่มากกว่าแทน ด้านมิติตัวรถก็อย่างที่ทราบกันครับว่า CBR 150 รุ่นใหม่เนี่ยเป็นตัวรถที่มีความเพรียวบางและก็เล็กอย่างมาก เมื่อเทียบกับคู่แข่งในพิกัด 150 ซีซีด้วยกัน ทั้งในส่วนของความกว้าง 780 มิลลิเมตร ความยาว 1,983 มิลลิเมตร และความสูงอีก 1,077 มิลลิเมตร พอเทียบกับ Yamaha YZF R15 ที่มีความกว้าง 725 มิลลิเมตร ความยาว 1,990 มิลลิเมตร ความสูงอีก 1,135 มิลลิเมตร จึงจะยิ่งเห็นได้ชัดเลยครับว่า CBR 150R เนี่ยเป็น sport bike class 150 cc ที่มีขนาดเล็กกว่าคู่แข่งอยู่จริง ๆ ด้านระยะฐานล้ออาจจะด้วยความที่เครื่องยนต์ของ YZF R15 มีพละกำลังสูงกว่า จึงทำให้ตัวเลขตรงนี้เนี่ยอยู่ที่ 1,325 มิลลิเมตร ซึ่งเหมาะกับการวิ่งด้วยความเร็วสูงเป็นอย่างมาก กลับกันในทางฝั่งของ CBR 150R ที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยเน้นโจทย์การใช้งานเพื่อความคล่องตัวเป็นหลัก จึงทำให้ระยะฐานล้อของมันจะอยู่แค่เพียง 1,310 มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งเพื่อนๆจะชอบลักษณะการพลิกเลี้ยวแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับสไตล์การขี่ของตนเองอีกที ด้านความสูงใต้ท้องรถก็พบว่ามันจะต่างกันแค่เพียง 10 มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ในฝั่ง YZF R15 เนี่ยจะอยู่ที่ 170 มิลลิเมตร ส่วน CBR 150R ก็จะอยู่ที่ 160 มิลลิเมตร ซึ่งอันที่จริงมันก็ไม่ได้ถือว่าเตี้ยจนเป็นอันตรายเท่าไหร่นักนะครับ ก็ยังสามารถใช้ขี่ข้ามลูกคลื่นได้อย่างสบายหายห่วงอยู่ดี ส่วนความสูงเบาะด้วยความที่ YZF R15 เนี่ยถูกสร้างขึ้นมาและถูกออกแบบให้มีความเป็น sport replica bike สูงมาก จึงทำให้เบาะของมันเนี่ยสูงถึง 815 มิลลิเมตร เรียกได้ว่าสูงเป็นอันดับต้นๆของ sport bike class 150 cc กลับกันพอมาที่ฝั่ง CBR 150R รุ่นใหม่ ความสูงเบาะของมันก็จะอยู่แค่เพียง 882 มิลลิเมตรเท่านั้น ซึ่งถือว่าเตี้ยมากๆเมื่อเทียบกับคู่แข่งในคลาสเดียวกัน แต่นั่นก็จะทำให้ผู้ใช้ไซส์เล็กสามารถขี่มันได้อย่างมั่นใจขึ้นมากพอสมควรเลยทีเดียว ด้านความจุถังน้ำมันก็พบว่ามันไม่ค่อยจะมีความแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือ YZF-R15 เนี่ยจะให้ถังน้ำมันความจุ 11 ลิตร และ CBR 150R ก็จะให้ความจุถังน้ำมันขยับขึ้นมาอีกนิดหน่อยนั่นก็คืออยู่ที่ 12 ลิตร ดังนั้นถ้าหากขี่ไปด้วยกันยังไงก็ต้องเติมน้ำมันที่ปั๊มเดียวกันอยู่ดี และจุดสุดท้ายที่เราจะพูดถึงก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวรถ โดยถ้าหาก CBR 150R เป็นตัวรถรุ่นพื้นฐานที่ไม่มีระบบ ABS มาให้ น้ำหนักตัวของมันก็จะเท่ากับ YZF-R15 รุ่นล่าสุดพอดีนะครับ นั่นก็คือจะอยู่ที่ 137 กิโลกรัมเท่ากันเป๊ะๆ แต่ถ้าหากเป็นตัว CBR 150R รุ่นที่มีระบบ ABS เข้ามา น้ำหนักของมันก็จะเพิ่มขึ้นอีก 2 กิโลกรัม เป็น 139 กิโลกรัม ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องยอมแลกกันไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวผู้ขี่นั่นเอง ส่วนการเปรียบเทียบในเรื่องของราคาก็ต้องเรียนกันเช่นเดิมอีกครั้งนะครับว่า CBR 150R โฉมล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้มีการนำมาเปิดตัวในบ้านเรา ดังนั้นจะให้เราเอาตัวเลขราคาของมันที่วางจำหน่ายในประเทศอินโดนีเซียมาเปรียบเทียบจึงไม่ใช่เรื่องที่ดูจะเหมาะสมเท่าไหร่นัก แต่ถ้าหาก sport bike รุ่นนี้ของทางค่ายปีกนกถูกนำมาเปิดตัวและวางจำหน่ายในบ้านเราเมื่อไหร่ เราจะรีบอัปเดตข้อมูลเหล่านั้นให้เพื่อนๆได้รับทราบกันโดยเร็วที่สุดแน่นอน แต่ทั้งนี้ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel MotoRival รวมถึงไปกด See First และกด Following Fanpage Facebook motorival.com ให้กับพวกเราด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารในครั้งต่อๆไป และในส่วนของวันนี้กระผมแอดมินจอห์น MotoRival ก็คงต้องขอลาเพื่อนๆกันไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ